นี้เราจะชวนคุยกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะว่านี่ก้าวเข้าสู่ครึ่งแรกของเดือนมิถุนายน เดือนแห่งการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมโลกค่ะ เพื่อให้ประชากรโลก ประชากรทั้งหมดของเราที่มีอยู่ตอนนี้ ได้ตระหนักถึงคุณค่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้สิ่งแวดล้อมถูกคุกคามกำลังย่ำแย่ และยังมีของดีอีกมากที่ยังไม่ถูกพูดถึงภายใต้โจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อมสำหรับในประเทศไทยค่ะหนึ่งในโจทย์ทางสิ่งแวดล้อมที่สร้างความกังวลใจ และวันนี้บางชุมชนแบกรับผลกระทบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คือโจทย์เรื่องการทำเหมืองแร่ต่างๆนะคะ เพราะว่าไทยเรามีแร่หลายชนิดค่ะ ทองคำก็มีนะคะถ่านหินก็มีด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าภายใต้โจทย์แร่ซึ่งเป็นหนึ่งในทรัพยากรทางธรณีไทยเราก็ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของแร่เท่านั้นนะคะ แต่ว่าทางด้านธรณีไทยยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นของดีที่อาจจะยังไม่ถูกพูดถึง ซึ่งวันนี้จะชวนคุยกันปักหมุดสถานการณ์ที่กระบี่ก่อนนะคะ กระบี่เป็นพื้นที่เป็นพิกัดที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความสนใจ นิยมเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งกระบี่เองก็ถูกประกาศเป็นแหล่งศักยภาพแร่ในแผนแม่บทแร่ฉบับที่ 2 ที่เพิ่งประกาศไปช่วงปีที่แล้วนี่เองนะคะ สร้างความกังวลใจให้คนในพื้นที่ว่าการสำรวจทางธรณีมันมีมิติแร่เดียวจริงๆหรอ หรือว่าจริงๆแล้วกระบี่มีของดีทางธรณีอื่นๆที่ยังไม่ถูกพูดถึง วันนี้เราเลยจะเจาะลึกเรื่องทางธรณีที่กระบี่แต่เกี่ยวเนื่องกับภูเขาและถ้ำเพราะว่าจากข้อมูลเราพบว่าที่กระบี่มีถ้ำมากที่สุดในประเทศไทยถึง 260 ถ้ำกระบี่เป็นแหล่งต้นน้ำลำคลองกว่า 140 สายนะคะคุณผู้ชม ทรัพยากรสมบูรณ์ค่ะ มีการค้นพบมรดกทางโบราณคดีไม่ต่ำกว่า 50 แห่ง ดังนั้นถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้กระบี่ไม่ได้มีแค่ป่าชายเลนและท้องทะเลเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีคุณค่าและความสำคัญทางธรณีวิทยาด้วยค่ะ พิกัดแรกจะชวนคุณผู้ชมไปดูภาพจากชมรมคนรักถ้ำกระบี่นะคะ เขาไปสำรวจถ้ำค่ะ ชื่อว่าถ้ำยายรวกแล้วก็ถ้ำเพชรนะคะ จุดนี้อยู่ที่ตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกที่จังหวัดกระบี่ เป็น2จุดที่ต้องใช้คำว่าที่นั่นคือภูเขาหินปูนนะคะ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทางโบราณคดี และทางธรณีวิทยา จุดนี้เคยมีการค้นพบคอภาชนะดินเผาทรงพานขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็พบเศษภาชนะดินเผาในยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยเนี่ยค่ะเป็นภาพส่วนหนึ่งนะคะ และที่นี่ยังเป็นแหล่งกำเนิดของสายคลองสายน้ำในจังหวัดกระบี่ค่ะ
ก็ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะฟันนะครับ
ฟันใช่ไหม
ไม่มาล้างไม่ได้นะ
ก็จริงๆที่นี่นะครับเดิมๆก็จะมี ชาวบ้านนะครับเข้ามาทำกิจกรรมอยู่ในถ้ำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีทางผู้ใหญ่บ้านนะครับทราบว่าตรงเนี้ยนะครับมี กระดูกซึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นกระดูกอะไรนะครับก็แจ้งมายังชมรมคนรักถ้ำกระบี่นะครับเราก็ประสานต่อไปยัง กรมทรัพยากรธรณีนะครับเข้ามาศึกษาที่นี่นะครับ
ฟอสซิลแต่ว่า มันชิ้นอย่างนี้มัน <laughs> ไม่ได้
จากการที่ไปพิสูจน์ตรวจสอบแล้วว่าเป็นไฮยีน่าเป็นแรดชวาอะไรพวกนี้นะ ก็ได้รับความสนใจ มีการนำไปเผยแพร่ตามสื่อทางโซเชียลแล้วก็มีผู้สนใจ เข้ามาศึกษาติดตาม นะซึ่งเป็น เรื่องที่น่าสนใจสำหรับจังหวัดกระบี่ เพราะเป็นฟอสซิล ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่กระบี่เราเคยมีอยู่ และก็มีการตรวจพบที่นี่ และกลายเป็น ฐานเบื้องต้นที่ให้เราได้ขยายต่อไปยังพื้นที่อื่นๆของจังหวัดกระบี่
ในอนาคตนะครับก็อยากให้มีการพัฒนานะครับแหล่งนี้นะครับที่เราเห็นแล้วนะครับว่ามันมีอะไรที่สำคัญอยู่มากๆนะครับผมอยากให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับอีกแหล่งหนึ่งของ คนในชุมชนนะครับในจังหวัดกระบี่แล้วก็ ผู้คนทั่วไปนะครับได้เข้ามา ศึกษาเรียนรู้ ที่แหล่งนี้นะครับผมต่อไปครับ
นั่นฟันรอยฟันมันหลุดภูเขาในจังหวัดกระบี่นั้นมีศักยภาพอย่างสูงที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะครับนอกจากนั้นยังเป็นต้นน้ำของ แหล่งน้ำในจังหวัดกระบี่ที่เป็นต้นของสายน้ำ ทั้งน้ำใต้ดินและน้ำบนดิน นะครับเรามีน้ำลำคลองในจังหวัดกระบี่ถึง144สายซึ่งได้มาจากภูเขาและโถงถ้ำในจังหวัดกระบี่ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเมื่อมีการประกาศแหล่งแร่ซึ่งเป็นแหล่งแร่ตั้ง10กว่าลูกเราก็อดไม่ได้ที่จะ นำศักยภาพที่เราไปเจอว่าควรที่จะเอามาทำแหล่งแร่หินหรือไม่ตามแผนแม่บทแร่
ชัดเจนนะคะ จากสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นภาพกระบี่มีความสมบูรณ์แล้วก็มีความหมายในทางธรณีวิทยาอีกหลายด้านที่ต้องคิดค้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องของแร่เท่านั้น การประกาศแหล่งศักยภาพแร่ก็เลยทำให้คนกระบี่กังวลใจ เพราะมันไปทับซ้อนกับพื้นที่ภูเขาหลาย ๆ ลูก และในภูเขาก็ยังมีถ้ำของในถ้ำก็เป็นเรื่องที่น่าค้นหา